สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำผัดผงกะหรี่ในความอร่อยระดับภัตตาคารให้ชมกัน ซึ่งในวันนี้เราจะใช้วัตถุดิบเป็นปลาดอลลี่ โดยมีเครื่องปรุงดังนี้ ผงกะหรี่ 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 5 ฟอง นับซิได้ 5 ฟองจริงไหม นมปรุงแต่งสำหรับใส่อาหาร ซอสหอยแม่ครัว ซีอิ๊วขาวเด็กอ้วน ซอสฝาเขียวเด็กอ้วน เริ่มใส่เครื่องปรุงกัน ซอสหอยแม่ครัว 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวเด็กอ้วน 1 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวเด็กอ้วน 1 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 จึก น้ำตาล 2 จึก รสดี 1 จึก เทนมใส่ชามครึ่งกระป๋อง คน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  ผักมีหอมใหญ่ต้นหอมขึ้นฉ่าย ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่กระเทียมลงไปเจียว เทเครื่องปรุงนมที่เราปรุงแล้วลงไปเคี่ยว ใส่น้ำพริกเผาสัก 1 ช้อนโต๊ะ บี้บี้บี้ คนคนคน เมื่อนมเริ่มข้นใส่เนื้อสัตว์ลงไป ตามด้วยหอมใหญ่ที่สุกได้ยาก ต่อด้วยต้นหอมและขึ้นฉ่าย ตำพริกใส่ไข่สักนิดเพื่อลดเผ็ด เมื่อผักสุกดีแล้วและนมข้นแล้วเราก็เทไข่ลงไป และทำการคนจนไข่สุกดี ตักใส่จานสวยๆ เพื่อความดูดีมีชาติตระกูลเหมือนอาหารภัตตาคาร สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันพริกเผาเพิ่มความสวยงาม Enjoy ผัดผงกะหรี่